ทีมงานพรสวรรค์พร้อมแล้วครับคาราโอเกะของพรสวรรค์มีอะไรกันบ้างนะครับ ไกลๆเราไปหมดครับ เครื่องเสียงคาราโอเกะเรามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับทีมงานเราคอนบอย นี่ยังไง เจ้าของเรือพรสวรรค์ครับ มาดูครับ นี่ เริ่มต้นขั้น mix เลย UI นะครับ UI 24นะครับแล้วก็ power ครับ Bose เสียงกลางแหลมก็เป็นคาวนะครับ Q2 แล้วก็ลำโพง ลำโพงเราก็จะใช้ 802 ข้างละ2ลูก ก็ sub on point นะครับข้างละ2ลูกนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องคาราโอเกะ คาราโอเกะของเราก็กลองก็จะใช้ D4 นะครับ เป็น sound กลองแล้วก็ Roland 1080 เป็น sound แล้วก็ผ่าน interface นะครับแล้วก็ใช้ โปรแกรม Extreme Karaoke ของแท้นะครับ ซื้อเป็น MIDI กีตาร์สด ของแท้นะครับเฉพาะ MIDI กีตาร์สด 18,000
MIDI กีตาร์โปรแกรมมาเหรอ
โปรแกรมนะโปรแกรม
โปรแกรมก็ย้อนประมาณ10 ปีก็แล้วแต่จะเอากี่ปี
แล้วแต่จะเอาเพลงแต่ของเราซื้อมาครบ
ตั้ง
ของเราซื้อมารวม 20,000 แล้ว
แต่เพลงเก่าๆ
จำไม่ได้แล้ว ก็นั่นแหละ
ไปพอเอาลายไหนพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไหม
เอาลายไหนครับ สายดำดีกว่า
หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมากเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร